เผยภาพชาอึนอูออกสื่อครั้งแรกที่ไทย ท่ามกลางข่าวเศร้าสูญเสียเพื่อนรัก ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าชาอึนอูจะเข้าร่วมงานคอนเน็กไทยตามกำหนดเดิม เราจะพยายามทำให้คอนเน็กไทยเป็นงานที่มีความหมายมากขึ้น หลังจากการตัดสินใจที่ยากลำบากของต้นสังกัดของชาอึนอูและผู้จัดงาน ล่าสุดช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ชาอึนอูได้ไปปรากฏตัวออกสื่อครั้งแรก ประกบเหล่าซุปตาร์ไทยอาทิเช่น บิวกิ้นพุฒิพงศ์และหนุ่มๆ พร็อกซี่ในงาน Connect Thai Eve งานแถลงข่าวกิจกรรม Connect Con ชาอึนอูมาในลุคชุดสูทสีดำเป็นทางการ ด้วยสีหน้าที่ยิ้มบ้าง แม้ว่าจะเผชิญข่าวเศร้าการสูญเสียเพื่อนรักร่วมวงแอสโตร แต่เจ้าตัวก็มีสปิริตเต็มร้อย ตั้งใจทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุด โดยมีเหล่าแฟนดอมไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียว